โอเค แล้วก็นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's Plus นะครับผม ก็ ช้าอันพาร์ทถูกปะ ช่างเถอะ โอเค ก็มาเป็นเอดี้สมจริงเหมือนกันนะครับผมขอออกจอหน่อย เสียงเกมมันค่อนข้างจะดัง โอเค คือตอนนี้เราอยู่จะไปคืนที่ 3 กันนะครับผมก็ จะได้ยินเสียงกรีดร้องของผมหรือเปล่าก็ <laughs> อันนี้ต้องตามสภาพเลยนะครับว่าคืนที่ 3 น่าจะโหดพอสมควรเลยนะครับผม บอนนี่พร้อมกระโจนใส่เราอยู่เสมอนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะต่อยหน้าเราหรือเปล่า แต่ที่รู้ก็คือชิก้าน่ากลัวมากเลยอะโมเดลแม่งน่ากลัวว่ะโมเดลแบบไอ้เหี้ยชิก้าปกติอีกอะ คือด้วยชิก้ามัน อ่ะคุณ ถามหน่อยชิก้ามันเคยอ้าปากว่างขนาดนี้เหรอ ถูกปะ คือดวงตาของชิก้าถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ก่อน เราสังเกตตรงโมเดลชิก้านะครับผม เดี๋ยว stop โมเดลของชิก้า ดวงตาของชิก้าจะไป มันจะมีสองสีนะครับผม เหมือนดวงตาชิก้าจะสีเหมือนตัวพับเพชรไอตัวไอนี่มากเลยตัวคัพเค้กเนาะสีออกเหลืองๆนะครับผมแล้วก็มีสีชมพู ซึ่งเอาจริงๆนะดวงตาชิก้าไม่ครบ มันดูแบบยังไงวะ มันดูแบบว่าดวงตาของชิก้าคือมันเหมือนเป็นอีกตาข้างหนึ่งมันเล็กอีกตาข้างหนึ่งมันใหญ่อะไรประมาณนั้นคือชิก้าโมเดลแม่งน่ากลัวมาก ในบรรดาทุกตัว แล้วดูตัวอื่นดิ อ่ะบอนนี่อ่ะ เนี่ยบอนนี่เนี่ย เห็นปะโมเดลก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม หน้าอาจจะใหญ่ขึ้นหรือว่าโมเดลกับหน้าใหญ่ขึ้นเปล่าวะน่าจะประมาณนั้นหน้าใหญ่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรอะดูท่าทางจะเป็นมิตรกับเด็กด้วย อ่ะต่อไปไปหาเฟดดี้ เฟดดี้หน้าตาเป็นมิตรสุดเลยอะ หน้าตาเป็นมิตรมากอ่ะคือเฟรดดี้หน้าตาเป็นมิตรมากๆถึงหน้ามันจะคงใหญ่กว่าต้นฉบับแต่ไอ้แค่หน้าตามันก็ยังเป็นมิตรอ่ะแต่ไอชิก้านี่สิ คือ ผมหา เหตุผลว่า เด็กมันชอบทรงไหนวะ <laughs> และคือชิก้าเป็นไก่ใช่ไหมสรุปแล้วเป็นไก่หรือเป็นเป็ดแต่น่าจะเป็นไก่แหละ ดูติ คือ โมเดลชุดชิก้าไอยชุดไอ ชิก้าอุลตร้าแมนอันนั้นน่ะ โมเดลของชิก้าเอาจริงๆนะ มันโมเดลสวยมากเลยนะ โมเดลดีมากแต่โมเดลหน้ารู้สึกแปลกๆอ่ะ น้องดูน่ากลัวเกินเหตุอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงกูถามจากท่านผู้ชมจริงๆว่าผมขอถามหน่อย นี่หน้าตาอย่างนี้ผู้คนกล้าเข้าไปหาปะล่ะ หน้าตาอย่างเงี้ยกล้าเข้าไปหาปะล่ะ โอ้โห เรามาดูฟ็อกซี่กันเนาะ ฟ็อกซี่จะเป็นตัวเดียวที่ ตาขาว ไม่รู้เอาลูกตาดำไปไว้ส่วนไหนแต่ตาขาว ตาเป็นน่าจะเป็นแสงนีออนประมาณนั้นเหมือนตัวสลัดผีอ่ะ น่าจะมานั้นขนาดฟ็อกซี่มันยังดูความเท่ของมันอยู่แต่ชิกะมันดูแบบไอ้เหี้ยหน้าตาหลอนกว่าเดิมอีก <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคเรามาลุยคืนที่3กันเลยดีกว่าเนาะไม่เสียเวลานะครับผม ไปเลยครับไปโดนให้ผีกระทืบนะครับผม อ๋อ ไอเช็ควิทยุเหมือน พยายามจะเช็คว่าเดี๋ยว เก็บก่อนมันพยายามจะเช็คสัญญาณวิญญาณนะครับผม ก็คือเราเอาจริงๆแล้วมันมีวิธีสังเกตดูถ้าเราไม่ใช้วิทยุ อันนี้เราต้องดูก่อนว่าเราได้เสียงหลอนอะไรนะ เนี่ยชิก้าดู อ่ะไอ้เหี้ยขนาดโปสเตอร์มันยังดูน่ากลัวเลย เหี้ย ดูเฟฟี่ดู เฟดดี้ดิหน้าตายังดูเป็นมิตรเลยบอนนี่ก็หน้าตาเป็นมิตรแต่ชิกะไม่มีความเป็นหน้าตาเป็นมิตรให้เห็นเลย โอเค เราหาขึ้น โอเค โอเคตอนเราเจอไฟกระพริบนะให้เดินช้าๆมาแล้ว นั่งห้องแล้ว พอไม่โดนผีกระทืบแล้วจ้ะ ปี1987ใช่ปะ1987
Hello, hello, hello.
โอ้โหบอล
Listen, I have great news. Perhaps after this pizzeria closes, we will raise your salaries from $150 to $250. And also, at the moment we have the opportunity to buy out our old pizzeria, but sadly, all that remains of that pizzeria is the name of the pizzeria. Soon, they want to turn this place into a horror attraction, but according to the documentation, construction can begin no earlier than 2012. That's it. Almost 20 years later. It is unlikely that they will just wait for the moment. So today, I'm just gonna send a letter asking for the redemption of this location.
บ็อก ซี่เริ่มกระจอง
It's very complicated, but I hope we are lucky. Actually, that's all. We'll hear from you tomorrow night.
อ้าว ชิกะหายไปไหนวะ บอนนี่นี่ ชิกะอยู่นี่โอเคฟ็อกซี่อยู่นี่ เฟดดี้ เฮียชิก้ายังอยู่ด้วยว่ะ ฟ็อกซี่ยังอยู่ ไม่ ทำไม Chica โตเบลเลอร์จังวะ ตัวอะไรวะ อ๋อ โอ้ game over เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเริ่มเลยเหรอ
Hello, hello, hello. Listen, I have great news. Perhaps.
ตัดเสียงแม่งเลยข้อหาพูดมาก บอนนี่ไปไหนวะบอนนี่ไปอยู่นี่ ชิกะยังนอน โอเค เริ่มตึงแล้วตอนนี้ <laughs> บอนนี่เริ่มมาหาตึงมากเลย ชิก้าเริ่มเนินละ ต่อไปราเฟส บอนนี่ อยู่ตรงประตู ชิก้าอยู่5เฟดดี้ยังไม่ได้เนิน ฟ็อกซี่ ชิก้าอยู่ห้องครัว ไปทำอะไรในห้องครัวก็ไม่รู้ ยังไม่ไปอีก เฟดดี้เริ่มเดิน มาคู่เลย โอเครู้อยู่แล้วว่าเองมาอยู่เนี่ยแล้วชิก้าก็อยู่ด้านข้างก็อีก จะเลยละ ฟ็อกซี่วิ่ง กำลัง speedrun เดี๋ยวชิก้าหายไปไหน Pirates โอ้เฟดดี้ เฟดดี้จะมาหาอัวอีก เอออยากเห็นฉากเฟดดี้โผล่มาวะ ฮะเฟดดี้หายไปไหนวะ บอนนี่นี่ มึงก็มาจังเลยเฟดดี้ โอเค แล้วก็นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะแล้วก็ อะไรโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อีกนิดเดียว นิดเดียว จะ6โมง จะ6โมงละจะ6โมงละ มันจะ6โมงเลยปะวะ กูเหลือ 4% แม่จ๋า เออ โอ้ กูอยากจะบ้าตาย โอเค โอเคโอเคโอเคก็เกือบแย่เหมือนกันนะเอาจริงๆ โอ้โหแม่งมา4ตัว ฟ็อกซี่มันก็จะลิงวิ่งบอนนี่ก็จะมาอีกเฟดดี้แม่ง กัดไม่ปล่อยจริงๆแม่งแบบโอ้โหพยายามจะเข้ามาให้ได้เฟดดี้อ่ะ ตัว Chica ก็ยังอยู่ทางเดินอยู่สงสัยว่าจะโดนเฟดดี้บังนั่นแหละก็คงเดินมาไม่ได้อ่ะ ว่าเฟดดี้มันน่าจะบังชิกะแบบชิกะมันเตรียมชาร์จไว้แล้วอะชิกะแบบพร้อมชาร์จแล้วอะคือรอให้เฟดดี้มันไป แต่เฟดดี้ไปปุ๊บแม่งชิกะมาโผล่แป๊บเดียวปุ๊บชิกะไปแป๊บเดียว ไอ้เฟดดี้โผล่มาอีกรอบนึงแม่ง <laughs> กูว่าชิกะมันต้องมองค้อนมั่งแหละคือกูจะชาร์จอะแต่กูชาร์จไม่ได้เพราะมึงอะไอ้เฟดดี้ <laughs> ประมาณนั้นโอ้โห แบบ โคตรตึงเลยคืนที่3โอ้โหแล้วคืนที่4กูจะไม่ตายแย่เหรอวะกูไม่ตายยับยับเหรอใช่ไหมวันนี้ เอ้ยคืนที่4กูคงเละนะดูเลยแต่เอาจริงๆแล้วเรามองเห็นตัวผีตอนจังหวะเห็นตัวบอนนี่อ่ะมันไม่เห็นหัวนะทำให้เราเดาไม่ออกว่ามันตัวอะไร แต่มันโทนสีมันเป็นสีม่วงแหละมันเลยดูยากมาก ว่าเป็นตัวอะไรเนาะแต่เราไม่เคยโดนฉากจำตั้งแต่ของฟ็อกซี่กับตัวของ เฟดดี้แล้วก็ตัวชิกะนะ แต่ที่สังเกตก็คือยังมันเหมือนยังไม่มี Golden Freddy เนาะใช่ไหม ไม่รู้ช่องอื่นเขามียังไง Golden Freddy เนี่ย แต่ก็ช่วยบอกเรื่องรหัสหน่อยนะเพราะไอ้รหัสกล้องบนอ่ะกล้องบนด้านซ้ายด้านขวามันเป็นรหัสอะไรเนาะ คือผมไม่รู้จริงๆเนาะ มันคือรหัสอะไร ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีเนาะ เราจะได้ปลดล็อกได้นะเพราะว่าผม แค่วุ่นกับไอ้พวกนี้ก็จะปวดจิตตายอยู่แล้ว <laughs> โอเคก็ ชิกะเอาจริงๆ หน้าชิกะมันดูเหมือนโมเดลมันตัวใหญ่กว่าบอนนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ว่าดูเดี๋ยวนะขอดูวัดสูงว่าความสูงอะบอนนี่ ชิก้าโมเดลมันใหญ่กว่าตัวบอนนี่เลยนี่ว่า <coughs> จะมีชิกะกับบ็อกซี่โมเดลจะใหญ่มาก บอนนี่กับเฟดดี้จะโมเดลตัวเล็กหน่อยๆหนึ่งนะ ผมก็สงสัยอยู่ไอตอนที่มันโผล่มาตรงหน้ากระจกตัวมันอยู่ลื่อเลยนะ ชิกะตัวใหญ่มาก ไอ้เหี้ยกระเทียบกับบอนนี่ตัวอย่างเล็ก มันย่อ หรือว่าบอนนี่มันได้ย่อเกินไปเปล่า <laughs> แต่เอาจริงๆฉาก jump scare ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่เนาะก็มันเรารู้อยู่แล้วว่ากูไม่รอดแน่นอนอะไรประมาณนั้น แต่ไอฉากตอนแบบไอเชี่ยสี่ตัวลุมผมเนี่ยไม่แบบโคตรปะไหลจริงๆโคตรลุ้นมากเลยอะไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยคือโจ้ตายอ่ะโจ้ตี 5คือ ติดประตูเต็มที่อ่ะแบตประมาณ 15% มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะอยู่ในช่วง15แม่งแบบโอ้โห เหี้ยแม่งมาซอชิบหาย บอนนี่ก็จะเข้าเฟดดี้ก็จะเอาชิกะก็จะเล็งอีกโอ้โห แม่ง แต่ส่วนพ็อกซี่ยังเปิดผ้าไม่เต็มที่เท่าไหร่โอเคก็ขอจบคลิปกับเกม Five Nights at Freddy's Plus นะครับผมก็เอาจริงๆผมคิดว่าไอคนสร้างเกมไอคนทำเกมเนี้ยไอ fan-made ที่ทำเกมเนี้ยว่ามันต้องมีความแค้นอะไรกับชิกะหรือเปล่า แม่งทำโมเดลน่ากลัวชิบหาย แม่งแต่เอาจริงๆนะโมเดลชิกะมันค่อนข้างจะทำยากกว่านะ เอาจริงๆมันยากกว่าตัวบอนนี่กับเฟดดี้นะ ผม มัน ยิ่งโมเดลของชิกะภาค2มันเป็นบักฉีกใช่ป่ะล่ะ อันนั้นก็ดูยากนะ แต่ชิกะมันค่อนข้างจะตัวใหญ่นะมันใหญ่ๆมันตัวมันค่อนข้างจะใหญ่กว่าคนอื่นเขานะ ใหญ่แปลกๆแต่มาดูในเวอร์ชันหนังโอ้โหชิกะแบบดีใช้ได้ เวอร์ชันหนังยกเว้นเวอร์ชันเนี่ยแหละไม่น่ากลัวชิบหายเลย <laughs> เวอร์ชันหนังชิกะน้องยังดูน่ารักเลยอีก ยังดูเป็นมิตรแหละ แม่งคือก็เอา ชิกะโมเดลนี้มาเอาไปแสดงโมเดลพาร์ทเนี่ยเอาไปแสดงหนังนะกูว่าเด็กกลัวตายเลยนะเอาจริงๆ ไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็นความน่ารักของ กลุ่มเลย ไม่เห็นความน่ารักของกลุ่มเลยอ่ะคือ <laughs> ชิกะแบบปากยังใหญ่อ่ะใหญ่ชิบหายเลยอ่ะ แต่ดูชิกะต้นฉบับอ่ะเราไปหาตัว ชิกะต้นฉบับนะครับผมโอเค เดี๋ยวนะเราไปหา Five Nights at Freddy's ชิกะ เดี๋ยวนะ ชิกะ ชื่อไงวะ โอเค C H เนี่ยชิกะ โมเดลมันดูเป็นมิตรกว่าเด็กกว่าเยอะอะ เนี่ยดู โมเดลชิกะเนี่ยเวอร์ชันหนังเนี่ย ยังดูเป็นมิตรอีก เดี๋ยวอันนี้คนอื่นคงไม่เห็น ลืมเนี่ย โมเดลชิกะยังดูเป็นมิตรอีกอะ อย่างเงี้ย โมเดลรวมๆชิกะตระกูลชิกะกันหมดเลย ยังดูเป็นมิตรต่อเด็กด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> เนี่ย มันยังดูเป็นมิตรเลยแล้วมาดูไอ้เวอร์ชันนี้สิ โอ้ยเหี้ยเป็นกูกูก็จะไปเข้าหา <laughs> ไอ้กูจะต้องไปเข้าหาได้หน่อยไอ้ไก่ตัวเนี่ย กูยอมไปอยู่ใกล้ไอ้ฟ็อกซี่อย่างดีเว้ย ฟ็อกซี่มันยังดูแบบ ยังเท่อยู่เท่ในสไตล์โจรสลัดเนาะ มันต้องมีเสื้อขาดบ้างแหละสไตล์แบบโจรสลัด แท้ๆเลยเนาะแล้วมีตะขอด้วยตะขอรู้สึกจะเป็นตะขอแบบ เป็นแบนเนาะไม่ใช่แบบกลม เนาะ แต่ชิกะกูไม่เห็นความที่ว่ามึงจะเป็นมิตรต่อเด็กเลยอะ ไอ้เหี้ยชิกะตัวเบลเลอร์ไอ้ตัวใหญ่ความเข้าใจอยู่แต่ปากมึงใหญ่ไปไหน แล้วดูต้นฉบับโอ้โห ไอ้เหี้ยหนังคนละม้วน เดี๋ยวเอามายืนเนี่ยเนี่ย มันยังดูความเป็นมิตรกว่าเยอะเลยอ่ะกลุ่มไฟไนท์อ่ะมันยังดูความเป็นมิตรเลยดูดิ ยังดูเป็นมิตรเลยแล้วมาดูไอ้นี่สิ ชิบหาย เด็กกลัวตายแน่นอนเลยอ่ะ เผลอๆไม่งับหัวเด็กได้ด้วยแหละ <laughs> โอเคก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ตามสภาพเลยแล้วกันเนาะก็ คือที่3ก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว <laughs> โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะครับผมตอนนี้ก็กำลังทำเกมเกี่ยวกับWarZ อยู่นะครับผมWarZ ก็คือเป็นเหมือนเป็นคลิปแนวย้อนหลังเนาะย้อนหลังก็คือ มันจะเป็นคลิปไอ้ กดไลค์ไอ้ไม่ใช่ดิ ไลฟ์8 ชั่วโมงนะครับผมกำลังทำอยู่นะแต่ต้องใช้เวลาสักพักเลยแหละ เดี๋ยวไอ้นี่กูเจอคลิปเฉยเลย เอ้ย แต่มาดูเนี่ย ไอ้คลิปถ่ายทอดสดเนี่ย ผมจะเอาไปตัดต่อให้มันเป็น ไม่กี่นาทีนะครับผมให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วกูไปเจอไอ้โฆษณานี่ได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ข้าม
Somebody go and give Chica a hug.
มาละ
Closest, man.
เนี่ย
Bring it in.
โอ้มันยังดูเป็นมิตรเลยอ่ะ
Freddy, poor Freddy's looking sad. Oh, do you want a hug as well? I'll give Freddy, do you want a hug? I'll give you a hug.
เฮ้ยผมไปเจอคลิปนี้พอดีเลย
So what is going on?
ไหนวะไอ้เหี้ยเขายังดูเป็นมิตรเลยแล้วมึงดูเวอร์ชันนี้สิ โคตรจะไม่เป็นมิตร <laughs> โอเคก็อย่าเจอกันใหม่ในเกมถัดไปเนาะขอตัวก่อนละ บ๊ายบายเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตว่า นางไม่มีมือนี่หว่า เฮ้ย เฮียแล้ว นางไม่มีมือถ้ามือโอ้กูไม่แปลกใจแล้วล่ะมือนางแกอยู่ในห้องกูนี่หว่า ตายแล้วไอ้เหี้ยกูรู้ความแค้นของ Chica แล้วไอ้เหี้ยเราเอามือมันไปดีกว่า ให้ตายเหอะ